กาลามาสูตร <Okay. S 2> ใช่ไหมคะ uh huh. คืออยากจะให้ท่านช่วยอธิบายตรงนี้คือท่านสอน uh huh. ว่าอย่าให้เชื่อเพราะเป็นคนนั้นคนนี้มันจะขัดกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่า uh huh. เชื่อเพราะว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ uh huh. คือ uh huh. ตรงการามาสูตรเนะะ uh ี huh. uh ่ยค่ะอ๋อไม่ไม่ขัดส่วนใหญ่เราจะเข้าใจการามาสูตรผิดตรงนี้นะอ่า uh huh. แล้วจริงๆผู้เจ้าบอกคําของพว์เนี่ยควรเชื่อนะแต่หลักการมาสูตรเนี่ยเป็นอย่างนี้เราลองดูหลักการามาสูตรในข้อสุดท้ายเนี่ยคนมักจะเข้าใจผิดว่า อย่าให้เชื่อเพราะว่าเป็นคำของตถาคตแต่ไม่ใช่ในบาลีใช้ว่าสมโนโนครุนะอย่าเชื่อว่าผู้พูดเป็นครูของตนอย่างนี้ในข้อที่สิบคือตัวนี้อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตนสมโนโนครุนะไล่กันเลยนะตั้งแต่ฟังตามตามกันมานะทำตามตามกันมาเล่าลือกันอยู่อ้างในปิดกนะเหตุผลทางตากักกาฆาะเนยนยสันนิฐานติดตามอาการ,การทนเพ่งต่อทิฐิ ฟังดูน่าเชื่อเพราะผู้พูดเป็นครูของตนเสร็จแล้วในสิบอย่างเนี่ยโยมก็จะงงว่าแล้วตกลงแล้วจะเชื่ออะไรใช่ไหมพราเราอ่านพระสูตรนี่จบและคนมักจะจบแค่สิบข้อเนี้ไม่ค่อยมีเนื้อหาต่อท้ายต่อจริง,รงๆเนื้อหาต่อท้ายผู้เจ้าสรุปไปให้แล้วว่าทํากระทําตามความเชื่อใดก็ตามเต็มขนาดของมันแล้วเนี่ยกุศลเจริญหรือกุศลเจริญ ถ้าอากุศลเจริญเนี่ยอย่าทําถ้ากุศลเจริญให้ทําได้แล้วกุศลอกุศลเอาอะไรมาเป็นตัววัดผู้เจ้าเอาสินสีข้อมาเป็นตัววัดหนึ่งการฆ่าเกิดขึ้นไหมการขโมยเกิดขึ้นไหมการประพฤติผิดในการมเกิดขึ้นไหมนะการโกหกเกิดขึ้นไหมเอาสี่ข้อไม่มีเรื่องสุลานะาจะใช้สีข้อเป็นตัววัดอย่างนี้การลามาทั้งหลายนะบุคคลนั้นนะ ไม่โลภแล้วโลภไม่ครอบงำแล้วเขาย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงเกินภรรยาผู้อื่นไม่พูดเท็จชักชวนผู้อื่นให้กระทําเช่นนั้นซึ่งการกระทําเพื่อความสุขนะเป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนานไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าค่ะเห็นนะนี่คือตัววดัดศีลสีข้อแรกนั้นพู้เจ้าเนี่ยตัดไว้อย่างสมบูรณ์แล้วเพียงแต่เราเนี่ยเอามาไม่หมดนะเราก็เลยงงว่าตกลงแล้วเราจะเชื่ออะไรแล้วเอากฎเกณฑ์อะไรมาดีนะ ส่วนคําที่ผู้เจ้าให้เชื่อเนะี่ยคือคําของตถาคตนะพระองค์เคยบอกในพระสูตรนี้นะ <c oughs> จะให้โยมดูพระสูตรว่าพระองค์บอกว่าคําของพระองค์เนี่ยนะควรเชื่อควรฟังลิกสูทั้งหลายตถาคตเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมารมานคือความตายฉลาดต่อวิวัฏฏะอันเป็นอันไม่เป็นที่อยู่ของมารคือความตาย เป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูคือความตายเช่นกันฉลาดต่อวิวัตฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยูคือความตายชนเราได้ถือว่าเรื่องนี้ควรชี้